พร้อมสิทำการแสดงแล้วครับ ที่วิมานบาดาลภพ อยู่ใต้ วารี
แสงเรืองรองอารามทองแก้วมณี
มุกดาเพชรลอยไพฑูรย์ล้วนมากมี อบอวลด้วยบารมี
อบอวลด้วยบา รมี
นาคานาคีหรือดีปลีดา พญานาคใหญ่น้อยกราบก้มสกา
ลูกหลานปวงนาคี นาคา
พร้อมใจพักร่วมสรรเสริญมุทิตา องค์เทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ลูกอุดมมงคลละสมัยฝูงข้าจักถวายพระพรชัยมังคลา พระกานิธาธิราชเจ้า จอมขัตติยา เจ้า สีพระไทยผู้เลิศล้ำจังอำไพผู้สองลา ตกนั้นต้องอยู่คู่วางจบจังจันไทยแสง ห้องธรรมอภิบาลให้สุขสังแห่งทา ว่าในคราวนี้ โอ้ ย ข้าจะขอกายเกี่ยวเหนียวน้ำแน่จักวางอภิวันธนาน้อมจอมเจ้ากนิธา พระองค์แย่งไทยฟ้าเศร้าประสาหน่อยใหญ่บ่ว่าไก่หรือไก่พระไทยอุ้มหอดทั่วเธอ มหาที่คุณได้ทราบซึ่งนานับหลายประการอุทิศตนทรงงานบ่วางเว้นดอกไว้ เว้น เป็นคือสีใสแจ้งแสงสอดส่องสว่างฟ้าเปิดจางปางกวงควงเขตทั่วนคร อ่อนซ่อนเดอ่อนซ่อนเดพระเทพรัตนราชสุดารัตสีมาคุณากรสิรินธร องค์เจ้าฟ้า โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ละนอ ฟ้า16สา คุ้มกันโอยภัยอัคคีขอให้หดหายนีราคีควงสวงแห่งหายนรเทพนาคา ช่วยมาครองเหตุภัยเป่ากีดอันตรายให้ไกลเบื้องยุคคนบา เก้ากระหม่อม
ลำปวงนาคา จะขอไหว้ เตรียมมาเลยมาพองพัง มโนธรรมมาเทียมทัด คู่คิงมาของรัง หวังสิพากันสร้าง บุญกุศล อันยิ่งใหญ่ สัตบันบัวสาย เตรียมมาไว้พังพร้อมถวายเจ้ากนิษฐา โอ้ ยโอ้ ย อุปมาปมาแล้ว เปรียบดังแนวบริสุทธิ์ หลุดจากคนดินตม พลีบานดอกใสแจง สีละไม้บนแลกแก้ม บนใสแจ่ม ดอกสดชื่น เป็นผู้หัวผู้เตือน ผู้เบิกบาน ผู้หัวแจ้งในทั้งเจ้า พุทธองค์โอ้ยแน่นอนโอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ย
ข้าย่อมือตั้งวางยังกางกระหม่อมเพชรผู้ดินหมายปองจอมไทยเจ้าป่านำสำรันเยินย่อมันพระชันษาเจ้าย่ออิงทรงเป็นมิ่งวันแก้วว่าแล้วสิทรงเสียงเป่าสำเนียงสรรเสริญบารมีวงจักรีกุมารีสิรินธรปวงนาคามาประสิทธิ์ที่พรให้สุขบวรมหิศรนารีให้สุขบวรมหิศรนารีสะดุดีสีผาไทยจอมสยามสุขสำราญชื่นบานทุกคืนวัน โอข้าน้อยกงสีระนางอลึงอาวาสราชสดุดีอลึงอาวาส ราชสดุดี